ยายอายุเท่าไหร่ละคะ
82
ยายอยู่คนเดียวเหรอคะ
จ้ะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว
ยายไม่มีลูก
ไม่มีลูก ไม่มีแฟน มีแต่ เริ่มมีแฟนเหมือนกันแต่แฟนตายจากแล้ว
อืม ก็คือยายมีแฟนตอนที่อายุมากแล้วก็เลยมีลูกไม่ได้ใช่ไหมคะ
จ้า45 ปีถึงมีแฟน
ยายอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
อยู่ประจำเลยจ้ะ
อยู่ตั้งแต่เกิดไหมตรงนี้
จ้า
ตอนนี้ลำบากไหมยาย
ลำบากจ้า
ยังไงอะคะ
ฮะ
ลำบากยังไงบ้าง
ลำบาก ไม่มีในหลวงมาอยู่ใกล้จ้ะ
พูดถึงเงินใช่ไหม
ไม่มีเงิน
อืม
หุงข้าวกินเอง ยังไม่มีใครมาช่วย
ตอนนี้ยายมีรายได้จากที่ไหนบ้างไหมคะ
ได้ผู้สูงอายุ800 บาท
แค่นั้นใช่ไหม
จ้า
เมื่อก่อนยายทำอาชีพอะไรอะคะ
อาชีพรับจ้างทั่วไป ตอนอยู่กับพ่อกับแม่ก็ทำนาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงน้อง
แต่ว่าตอนนี้ทำงานไม่ได้แล้ว
ทำงานไม่ได้หุงข้าวกินเอง แต่ว่ากับข้าวมีคนช่วยเหลือหลานๆไม่ทีนัก นานๆแต่ครั้ง
อืม
ยายตุ้มไข่กินกับข้าว ตำส้มแตงกินกับข้าวเดี๋ยวนี้ก็มีส้มแตงอยู่ แล้วก็ต้มไข่กิน
ยายมีโรคประจำตัวอะไรด้วยไหมคะ
มีโรคลมมีโรค แบบว่าเป็นเส้นอ่ะ
ยังไงอะ